ฝันว่าฝนตกน้ำท่วม ทำนายว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางไกล หรือโยกย้ายที่อยู่และหน้าที่การงาน แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ฝันว่าฝนตกบ้านเปียก ทำนายว่าใครที่กำลังโสดอยู่ จะได้พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ หรือเพศตรงข้ามนำโชคลาภมาให้ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน ให้หมั่นดูแลสุขภาพ เพราะอาจจะเกิดโรคร้ายหรือบาดเจ็บโดยไม่ทันตั้งตัว และเตรียมพร้อมกับมือกับความเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ เลขเด็ด หนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าศูนย์หก ฝันว่าฝนตกหลังคารั่ว น้ำเข้าบ้าน ทำนายว่าใครที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย จะได้กำไรและมีโชคลาภด้านเงินทอง ส่วนใครที่ทำงานประจำอาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ฝันว่ากางร่มตอนฝนตก ทำนายว่าเป็นความฝันที่ดีด้านหน้าที่การงาน อาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หากฝันว่าหลังคารั่ว หรือฝันว่าน้ำเข้าบ้าน บอกเลยว่าเป็นฝันที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงสุดๆ เพราะฝนตกเมื่อไหร่ หลายๆ คนคงเคยเผชิญกับปัญหาหลังคารั่ว บอกเลยว่าลำบากมาก ดังนั้นถ้าหากใครเคยฝันว่าฝนตก หลังคารั่ว หรือน้ำเข้าบ้าน เขาว่ากันว่าช่วงนี้จะได้สังสรรค์กับเพื่อนเก่าที่ห่างหายไปนาน ได้ใช้เวลากับคนที่เคยสนิท แถมช่วงนี้โชคลาภอาจจะเข้ามาหาจากคนไกลตัวที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนเรื่องงานช่วงนี้ให้พยายามรักษาตำแหน่งปัจจุบันให้ดี เพราะอาจจะมีคนหวังร้ายให้ออกจากงานโดยไม่รู้ตัว เลขเด็ด สามสอง เจ็ดแปด สี่ห้าหนึ่ง ฝันว่าท้องฟ้าครึ้มแต่ฝนไม่ตก ทำนายว่าจะได้รับการติดต่อจากมิตรสหายหรือญาติที่อยู่ห่างไกล ฝันเห็นพายุฝน ทำนายว่าช่วงนี้จะเริ่มต้นทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่หากอดทนทำจนลุล่วง ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไว้ ส่วนปัญหาที่ต้องระวังคือ สุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน ฝันว่าฟ้าผ่าในขณะที่ฝนตก ตามทำนายได้สรุปไว้ว่า คนที่ฝันว่าฝนตก พร้อมกับมีเสียงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า ฝันแบบนี้เป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนและธุรกิจ อาจจะเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ ดังนั้นช่วงนี้ให้หมั่นเสริมดวงชะตา และหลีกเลี่ยงการทำความรู้จักคนใหม่ๆ เพื่ออาจจะเจอคนที่เข้ามาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเข้ามาหลอกลวง เลขเด็ด หนึ่งหนึ่ง แปดสอง เก้าสี่แปด ความเชื่อเรื่องฝันว่าฝนตกมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง คนไทยจำนวนไม่น้อยมักเชื่อมโยง การฝันว่าฝนตกหรือฝันเห็นฝนตก และเรื่องการเสี่ยงโชคเข้าด้วยกัน โดยถือเป็นความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคล เลขเด็ดที่ได้รับความนิยม ได้แก่ สอง และ หก ส่วนชุดเลขมงคลได้แก่ สองหนึ่ง สองหก สองเก้า สองหกหนึ่ง และ สองห หกเก้า สำหรับใครที่เคยฝันว่าฝนตกใส่บ้าน บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจไป ถึงแม้ว่าฝันอาจจะดูโชคร้าย แต่คำทำนายกลับไม่โชคร้ายเลย เพราะช่วงนี้คนที่ฝันว่าฝนตกแบบนี้ จะมีโชคได้เดินทางไกลไปยังดินแดนห่างไกล แถมยังมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการงาน แต่ช่วงนี้ให้ระวังคนที่เข้ามาหา เพราะอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณส่วนเรื่องความรักของคนโสด ช่วงนี้ให้พยายามออกไปข้างนอกบ่อยๆ เพราะเนื้อคู่มักจะอยู่ในสถานที่ที่คุณยังไม่เคยไป ส่วนคนที่มีคนรัก ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องปัญหามือที่สาม เลขเด็ด สองเก้า สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ด จบกันไปแล้วสำหรับคำทำนายฝันเกี่ยวกับฝนตกรูปแบบต่างๆ การฝันว่าฝนตกนั้นมีคำทำนายส่วนใหญ่ที่มักจะเป็นคำทำนายในแง่ดี ดังนั้นใครที่ฝันเห็นฝนหรือฝันว่าฝนตกก็ไม่ต้องกังวลเรื่องโชคมากไปนะคะบางทีการฝันเกี่ยวกับฝนก็อาจจะเกิดขึ้นได้ช่วงฤดูฝน เพราะการเห็นฝนตกบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เราเก็บเอาไปฝันได้ค่ะ หวังว่าบทความนี้จะทำให้ทุกคนได้อ่านคำนายฝันเกี่ยวกับฝนแบบสนุกๆนะคะ แล้วพบกันกับบทความทำนายฝันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ